อากาศมื้อนี้ถึงจะมีแดดแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่นะคะ I stressed. <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันหรือเปล่าบ่พ้อกันมื้อสองมื้อคิดฮอดมาดามบ้านนอกหรือเปล่าคะ <laughs> เมื่อวานนี้ข่อยนะบ่ได้อ่าลงคลิปก็เพราะว่าเมื่อยนะคะอ่าไปเรียนขับรถในช่วงบ่ายพอกลับมากะมากินข้าวแล้วก็อ่าเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวแล้วก็อ่าเผลอหลับไปเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ สามสี่ ทุ่มนะคะ ก็เลยอ่าอาบน้ำนอนต่อนะคะทุกคน <laughs> ค่ะมื้อนี้ข่อยจะมาอ่าอัปเดตเกี่ยวกับการอ่าทำใบขับขี่ของข่อยนะคะอ่ามื้อเช้านี้ข่อยก็ไปโรงเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะ เพราะว่ามีเรียนตอนแปดโมงถึงอ่าสิบโมงนะคะ เรียนสองชั่วโมงเลยนะคะมื้อนี้ อ่า ตอนนี้ข่อยน่ะจบคอร์สทางโรงเรียนแล้วนะคะ ก็รอตั้งแต่มื้อสอบนะคะ ในเดือนนี้นะอ่าตอนแรกครูน่ะ book ให้ข่อยสอบวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าอ่าบางทีน่ะอาจจะได้สอบเร็วนะคะ เพิ่นจะหามื้อสอบให้เพราะ อ่าอาจจะมีนักเรียนที่สละสิทธิ์นะคะข่อยก็เลยจะรออ่าสอบเพื่อที่จะได้มื้อสอบไวกว่าวันที่ ยี่สิบแปด นะคะอ่าแล้วในช่วงนี้ข่อยก็ต้องอ่าอ่าพยายามไปหัดขับกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะอ่าแต่ว่าถ้าข่อยฮอดมื้อสอบแล้วคันแม่นข่อยสอบบ่ผ่านก็สิได้ขอคำแนะนำจากครูก็สิได้ไปอ่าขอเรียนอ่าเพิ่มเติมจากครูคือเก่านะคะอ่านี่คือคำแนะนำของครูนะคะ แต่ว่าในเบื้องต้นตอนนี้ข่อยจบอ่าอ่าตามหลักสูตรของโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน ก็ยอมรับนะคะว่ามันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะคะที่เรียนขับรถในประเทศสวีเดนนะคะ เนื่องจากว่าภาษาข่อยบ่แข็งแรงนะคะ การที่เฮาเว้าภาษาบ่ได้แล้วก็ฟังบ่ออกนี่มันเป็นปัญหามากเลยนะคะ เพราะว่าครูน่ะเขาก็จะเว้าแต่ภาษาสวีเดนนะคะ แล้วเราน่าจะต้องเข้าใจเวลาเพิ่นอธิบายนะคะ แต่ว่าข่อยก็บ่ค่อยเข้าใจดีนะคะ แล้วก็การอ่านป้ายอ่านทางพร้อมนะคะเราจะต้องอ่านแบบว่าเวลาเพิ่นบอกอ่า อ่าสถานที่ไปทางที่จะเลี้ยวจะไปนะคะ เพราะว่าอ่าถนนในประเทศสวีเดนการบอกทางมันก็ซับซ้อนแน่นะคะ เพราะว่ามันมีวงเวียนนะคะ แล้วข่อยก็บางครั้งข่อยก็อ่านบ่ออกค่ะทุกคน มันเลยเป็นปัญหาสำหรับข่อยนะคะ ข่อยถึงอยากที่จะบอกอ่าฝากบอกเพื่อนๆนะคะที่อ่าอยู่ในประเทศสวีเดนที่มาจากเมืองไทยใหม่ๆนะคะ ถ้าได้ใบขับขี่อ่าจากเมืองไทยแล้วก็เอามาเฮ็ดใบขับขี่อินเตอร์นี่ก็จะได้เปรียบนะคะ เพราะว่าจะได้มีเวลาไปศึกษาเส้นทางด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ เรียนภาษาพร้อมนะคะ เพื่อที่เราน่ะจะได้เข้าใจเวลาครูบอกเทคนิคในการขับรถแล้วก็ บอกป้ายอ่านป้ายออกนะคะทุกคน ข่อยน่ะเป็นอีหยังที่ ยากมากเลยนะคะสำหรับข่อยเพราะว่าข่อยก็ฟังบ่ค่อยรู้เรื่องเท่าที่ควรนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเราต้องการที่จะประหยัดเงินก็คือจะต้องอ่าฝึกอ่า private ก็ฝึกส่วนตัวนะคะอ่าฝึกนำสามีนะคะให้สามีน่ะอ่าไปเฮ็ดใบอนุญาตสอนขับรถนะสอนฝึกหัดขับรถนะคะ อ่า เราจะได้ประหยัดเงินมากเลยนะคะ ในกรณีของข้อยนะข้อยบ่ค่อยมีเวลากับพ่อใหญ่ฝรั่งดำโมก็บ่ค่อยมีเวลากับข้อยนะคะก็เลยบ่ค่อยได้ฝึกนำกันหลาย อ่า เวลาไปโรงเรียน อ่า จั่งซี้ก็ไปแล้วก็กลับจั่งซี้นะคะก็บ่ค่อยได้ฝึก ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ได้ฝึกก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์ที่แล้วนะคะสองมื้อมื้อละสองชั่วโมงถึงซึ่งมันก็บ่เพียงพอนะคะเพราะว่าอ่าเราบ่รู้เส้นทางดีในอ่าเมืองนี้นะคะถึงอีกอย่างหนึ่งก็การอ่านของข้อยสายตาของข้อยเพราะว่าข้อย <laughs> คือว่าแล้วถ้าอายุหลายแล้วนะคะความว่องไวในการอ่าอ่านป้ายอ่านหยังจั่งซี้มันก็อ่าบ่บ่ว่องไวบ่คล่องแคล่วปานใดนะคะทุกคนนี่แหละค่ะมันก็เลยต้องได้เรียนหลายบทก็เลยต้องได้เสียเงินหลายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ดีใจที่ได้จบหลักสูตรทางโรงเรียนนะคะเพียงแต่ว่าก็ต้องเอ่อรอมื้อสอบนะคะถ้าสอบผ่านในครั้งแรกก็ดีใจนะคะ <laughs> อ่าถ้าสอบบ่ผ่านก็ต้องมาขอคำแนะนำจากโรงเรียนอีกนะคะอาจจะได้ซื้อคอร์สอีกจากคอร์สสองคอร์สอ่าแล้วก็หัดฝึกขับอีกนะคะทุกคน มันก็ อ่าปัญหาของใหญ่ๆของข้อยก็คือเรื่องป้ายนะคะเรื่องป้ายบอกทางนะคะเพราะว่าข้อยนะเวลาข้อยอ่านป้ายแล้วจั่งซี้นะคะอ่ามันมีหลายหลายอ่าเส้นทางนะคะแล้วข้อยก็บ่มีความว่องไวในตรงนั้นนะคะอ่าถึงเราอ่านป้ายถึงเราขับรถจั่งซี้นะคะมันก็ เราจะเบรกรถบ่ได้ในช่วงที่ขณะเราขับรถนะคะทุกคนเราจะต้องมีความอ่าวางแผนนะคะล่วงหน้าว่าถ้าเราจะไปเส้นทางนั้นเส้นทางนี้นะคะเราจะต้องวางแผนแต่เนิ่นๆปัญหาก็คืออ่านหนังสือบ่ออก <laughs> นี่แหละค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ แต่ว่ามื้อนี้ก็เรียนจบหลักสูตรก็ถือว่าอ่าพอใจแล้วล่ะค่ะถ้าสอบบ่ผ่านก็แค่เราน่ะมาอ่าซื้อคอร์สหนึ่งสองคอร์สจั่งซี้นะคะก็ต้องใช้เวลาคือเก่าล่ะค่ะทุกคนเพราะว่าบางคนน่ะใช้เวลาเป็นปีกว่าจะได้ใบขับขี่นะคะอันนี้นะข้อยเริ่มต้นมาอ่าครั้งแรกนะ เริ่มต้นที่จะเรียนจริงจังนะอ่า ประมาณเดือนตุลานะคะวันที่หกที่เจ็ดตุลานะคะแล้วก็หยุดไปอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นก็มีปัญหาอ่ากับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะก็หยุดไปเดือนหนึ่งก็จริงๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สี่ห้า เดือนเนี่ยแหละค่ะที่อ่าไปโรงเรียนนะคะก็เบิดเงินหลายพอสมควรนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าข้อยก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่อ่าเป็นห่วงเป็นใยมาดามบ้านนอกแล้วก็อวยพรให้อ่ามาดามบ้านนอกได้ใบขับขี่นะคะ ตอนนี้ก็เรื่องคนคุยก็พักไว้แล้วนะคะอ่าเพิ่นก็ส่งข้อความมาอยู่นะคะแต่ว่าก็ มื้อนี้บ่อ่านเลยค่ะยังบ่เปิดแต่ว่าก็เห็นข้อความอยู่ค่ะแต่ว่าบ่เปิดอ่าน ข้อยน่ะตัดสินใจแน่วแน่นะคะว่าเออถ้าเฮาน่ะคุยกันเป็นเพื่อนเฮาอยากอ่านอ่าข้อความยามใดก็ได้จั่งซี้นะคะก็แบบเรื่องการที่จะคุยแบบแฟนน่ะก็คือยุติไปแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่อ่าคอยส่งอ่าคอมเมนต์แล้วก็ให้คำแนะนำหลายๆอย่างนะคะอ่ามีคุณพี่หลายๆท่านนะคะที่ อ่าให้ความรักและเมตตาแล้วก็คอยแนะนำเรื่องอ่าการใช้ชีวิตแล้วก็อ่าการที่เราจะเฮ็ดจั่งใดแบบใดอันนั้นอันนี้นะคะข้อยนั้นมีความรู้สึกซาบซึ้งใจหลายๆเลยล่ะค่ะที่ทุกคนน่ะอ่าแสดงความอ่าคล้ายๆกับว่าจริงใจกับข้อยอยากให้ข้อยน่ะมีความสุขอยากให้ข้อยพ้อคนที่อ่าจริงใจอยากให้ข้อยน่ะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็อยากให้ข้อยน่ะได้ใบขับขี่ <laughs> นะคะตอนนี้ก็อ่ารอแต่มื้อสอบนะคะก็หวังว่าทุกอย่างน่ะจะอ่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ่ได้ลงคลิปมื้อนึงก็คิดนำอยู่นะคะแต่เมื่อวานนี้เมื่อยคักเมื่อยแน่ <laughs> ค่ะก่อนที่จากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย